กินข้าวนำกันพี่น้องค่ะ เป็นไง แซ่บบ่
อืม
ฮะโอเค อุ้ย ปีกันไหม สมาร์ทเกลือเด้ออืมพริกไทย โอ้ยโอเคบตีอ่ะ อืมลูกชายบตีพี่น้องเอ้ย ถือว่าผ่าน
Waarom smaakt het een beetje als soep?
อ่าอมดัดเออรากผักชีอ่ะเขากินเหมือนจะเออได้กลิ่นเหมือนคล้ายๆซุปก๋วยเตี๋ยว รากผักชีพริกไทยกระเทียมนี่ของมาม่ามีแล้ว อืม อืมนุ่มกำลังดี ซุนยังไม่มา อืม มา อืมอร่อย อร่อยไหมลูก พี่น้องคะ
ขอบคุณขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอาชีบีบลูก หนูกินได้มาม่าดีใจกลัวติกลัวติพริกไทย อืม อือหือ แซ่บเลยนะ รสไม่นุ่ม สาวติเผ็ด ใบกระเทียม อืมพี่น้องคะ หน่อไม้ยังแซ่บ อืม หมกหมูข้ามหมักหมูข้ามคืนอร่อย มามารูดผักตำลึงฝรั่งไม่ได้กินโดนนะ
Dank u, mama.
เอาชิบีบลูก แซ่บถูกใจเหรอ อร่อยถูกใจเหรอลูก
Hm.
อืมโอเคมามาเมื่อกี้สงสัยมาม่ากินกลับไปเจอกระเทียมชิ้นใหญ่เอฟพริกไทย กลัวลูกชายติกินพริกไทย อืม
Ik denk dat ik een stuk peper geknabbeld heb.
เนี่ย แต่ว่า โตแล้ว
Oh, mijn tong doet wel weer.
อ่าแม่แม่ลืมคิดไปโอ๊ย ไปใส่คำใหญ่ปะนะ ผสมรสชาติแบบถึงเลยเนี่ย ลืมคิดไปว่าต้องอ่อนพริกไทยนิดนึง อืม วันนี้ เหนียวตุ้ยเลย เชี่ยวโดน ถึงเครื่องหอมกระจาย พี่มาริวันบอกว่าตอนนี้ก็เตรียมเก็บกระเป๋าเก็บของที่บ้านแล้วค่ะตอนนี้เดินทาง สามีพี่ทำงานบ้านไม่เป็น ต้องเตรียมของอืมไปกี่วันเนี่ย พี่สุชาติมากินข้าวมานี่รูดรูดผัก อันอย่างก็ ตำลึงเนื้อนี่ คือเอิ้นพากันเอิ้นตำลึงฝรั่งจากเอิ้นตามเขาฮะนะ แต่ค่อยว่ามันคือผักตำลึงขน นะ ตำลึงขนบ้านเฮาอ่ะ แต่บ้านเฮาบ่เก็บนิยมกินยอด อืมรสชาติอ่ะนะ ขมน้อยๆ บ้านเฮาตำลึงขนใส่แกงบอล อืม ฝรั่งน้อยจกเข้าเองเลยลูก อืม อืม
ร้อน
อร่อยโอเค เอามือมาจับเอา
ดำสิ
เฮ้ย
อืม
อืม อืม น่าสิงโต อืม น้องอาหารนะกินกับพี่สาวปะ พี่มาริวัน พี่มาริวันไม่อยู่อ่ะ ทำไมนี่มันไม่เสียแห้งใหญ่ส่งมาให้ป้าเก็บปอกมา มาแช่น้ำเมื่อคืนต้มน้ำ นุ่ม บุกินน้ำหนักหลาย อืม กินฮอตยอดถั่วพูบ้านเฮาอืมผักถั่วพูอ่อนบ้านเฮา ใจเย็นๆกินช้าๆ อืม จะเหลือถึงป้าป้าไหมเนี่ย
อืม
อืม หมูปิ้งจะเหลือถึงป้าป้าไหมเนี่ย
Har papa ook moeping eten?
อืม สี่สหายมาหมดเกลี้ยง กินฮอดกินหมกหน่อไม้ กินฮอดผักขะย่าบ้านเฮาผักหนามอ่ะ อืม มักจังซี่พี่น้องเอ้ย กินแล้วมีแฮง วันนี้เตรียมกระเป๋าโรงเรียนไหม
Mhm.
มาดูซิขาดอะไรป้าจะได้ ซื้อของ รอวันสุดท้าย Maandag feestdag
Ja, dus ik heb vier dagen school.
Je moet klaar moet ถ้าหนูจะเอาอะไรหนูต้องเตรียมตัวดูเพราะวันเสาร์
Met mama
แล้วคันวิ่งเกอร์
en ma.
หืม
Maar dat is niet echt wat die bedoelt. Die bedoelt gewoon
วัดโนดิก
wat zo, ja, wat thuis moet blijven. Bijvoorbeeld met de boeken, wat, welke pagina's thuis moet blijven, want die zijn niet meer nodig.
เนี่ยอยู่จัดการกระเป๋าจะได้เบาลง อืม ความฟินของการได้กินแล้วเนี่ย ถ้าจะจ๋าลุยป่าได้หน้าร้อนนี่ ประหยัดผัก ช่วยผัวประหยัดเงินเยอะเด้ออืม ปีนี้จะได้กินบักขมปะเนี่ย อืมอัน อัน ผักเสี้ยน
Met income.
งามคักกว่านะ แต่อยู่ข้างทางค่อยบกล้าไปผู้เดียวได้อะ ยารถมันกระแทกใส่ ส่วนฝรั่งก็บ่ยอมไปให้ จะกินบ่เนี่ย พี่ปองก็สิอดดองผักเสี้ยนนำนะปีเนี้ย อืม
Incap.
โอเคลูก
Maarอร่อย
อร่อยมาก
Mm.
กินหมดกี่ไม้ อืม
Als ik nog honger was, zal alles op zijn.
หนูหนูกินหมดกี่ไม้
Hm?
หนูกินหมดกี่ไม้
Samen.
สามไม้ อืมถูกใจไหมอร่อยกว่าวิงกันที่ไทยวิงไทยไทย possible ไหม
Right?
อร่อยกว่าซื้อกินไหม
Moest beter.
อืมมาม่าทำอร่อยกว่า อืม
Ja, je eigen Thai-winkel open doen. We gaan je eigen Thai-markt open doen.
อืมให้มาม่าไปเปิดช็อปอ่ะ
Ja.
ไม่มีแรงแล้วลูก ทำให้ยูกินก็เหนื่อยแล้ว ไปเตรียมกระเป๋าเตรียมงานไปลูกอะ
อืม
ถ้าไปบ้านไปนั่งกินอย่างรู้ปะไปเมืองไทยอะ สาวสิเอ็นผัก ผักไส้ เออ สองมัดก็กระซาวเบิดเด้อ แจ่วมะเขือ แจ่วขี้กาบ้านเฮานะ พริกแดงนะ